ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจลบคุณออกจากโลกใบนี้ตลอดกาล ในยุคที่ข้อมูลมีค่ามากกว่าลมหายใจ และทุกย่างก้าวของคุณถูกบันทึกไว้ด้วยรหัสโปรแกรม การตัดสินใจรับงานในคืนที่ดวงชะตาติดลบ อาจไม่ใช่แค่เรื่องของความโชคร้าย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของกระบวนการลบตัวตนที่ไม่มีทางหวนคืน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง มีสถานการณ์ความกดดัน การคุกคามทางไซเบอร์ และการสืบสวนที่ซับซ้อน ตัวละครและเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอเชิญทุกท่านละทิ้งความวุ่นวายรอบข้าง หลับตาลง ปล่อยให้ความมืดนำทาง และก้าวเข้าสู่โลกที่ความจริงถูกซ่อนไว้ในกล่องพัสดุ ในเรื่องราวที่มีชื่อว่า พัสดุหมายเลข 13 ความมืดของคืนศุกร์ที่ 13 ในปีม้าไฟ ดูจะข้นคลักกว่าปกติ กลิ่นกำมะถันจางๆ จากโรงงานเซรามิกในจังหวัดลำพูน ลอยมากับลมหนาวที่แห้งผาก นนท์กระชับเสื้อแจ็คเก็ตสีซีดของเขา ขณะจ้องมองหน้าจอสมาร์ทโฟนที่สว่างวาบขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ แสงสีฟ้าจากหน้าจอสะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอ่อนล้า เขารับงานผ่านแอปพลิเคชันรับส่งของ Nova Stream ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโลจิสติกยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและการรักษาความลับ งานที่ 13 ของวันปรากฏขึ้นพร้อมค่าตอบแทนที่สูงผิดปกติ แลกกับการส่งพัสดุชิ้นหนึ่งไปยังวัดบ้านเก่าจมน้ำ พื้นที่รกร้างที่แทบจะหายไปจากแผนที่ดิจิทัล ห้ามเปิดก่อนถึงมือผู้รับ กำหนดส่ง 13.13 นาทีของวันถัดไป นนท์พึมพำกับตัวเอง กล่องพัสดุขนาดกลางถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีดำสนิท มันไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงรหัส QR สีเงินที่สะท้อนแสงไฟทาง นนท์วางมันไว้ที่เบาะข้างคนขับ ความรู้สึกหนักอึ้งอย่างประหลาดแผ่ซ่านออกมาจากกล่องนั้น มันไม่ได้หนักด้วยน้ำหนักวัตถุ แต่มันหนักด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ ขณะที่เขากำลังสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เสียงเตือนจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่แจ้งเตือนจากแอปงาน มันคือ SMS แจ้งค่าปรับ M-Flow ปลอมที่ดูแนบเนียน พร้อมลิงก์ที่ให้กดเพื่อยืนยันพิกัด GPS นนท์ขมวดคิ้ว เขาเพิ่งขับผ่านด่านตรวจอัตโนมัติมาไม่ถึง 5 นาที ระบบจะแจ้งเตือนไวขนาดนั้นเชียวหรือ
เขายังไม่ทันได้กดเข้าไปดู ทันใดนั้น ไฟหน้ารถของเขาก็กระพริบถี่ๆเหมือนกระแสไฟถูกรบกวน รอบกายที่เคยเงียบสงบ เริ่มมีเสียงแปลกปลอม เสียงเหมือนโดรนขนาดเล็กบินวนเวียนอยู่เหนือยอดไม้ที่มืดมิด นนท์เริ่มรู้สึกถึงสายตาที่มองมาจากที่ไหนสักแห่ง สายตาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่เป็นเลนส์แก้วที่เย็นชา เขารีบบิดคันเร่งออกจากจุดนั้น มุ่งหน้าสู่เส้นทางเลี่ยงเมืองที่ตัดผ่านป่าเปลี่ยนสี แต่ยิ่งขับไปไกลเท่าไหร่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตในรถกลับยิ่งเสถียรขึ้นอย่างผิดปกติ ราวกับว่ามีคนกำลังอำนวยความสะดวกให้เขาเดินทางไปสู่จุดหมายที่กำหนดไว้ โดยไม่รู้เลยว่าพัสดุที่เขาวางไว้ข้างกายกำลังส่งเสียงติ๊ดเบาๆในความถี่ที่หูมนุษย์แทบไม่ได้ยิน
ความเงียบสงัดของถนนสายรองที่ตัดผ่านป่าเปลี่ยนสีในเขตจังหวัดลำพูน ถูกทำลายด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่เดินไม่เรียบ นนท์ชะลอรถเข้าจอดข้างทาง บริเวณศาลารอรถเก่าๆที่มีเถาวัลย์ปกคลุม กลิ่นดินแห้งและใบไม้ร่วงโชยเข้าจมูก แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องหยุดรถ ไม่ใช่ความเหนื่อยล้า แต่เป็นความร้อนที่แผ่ออกมาจากกล่องพัสดุสีดำใบนั้น มันไม่ควรจะร้อนขนาดนี้ เขาพึมพำ นนท์ตัดสินใจทำผิดกฎเหล็ก เขาหยิบคัตเตอร์ขนาดเล็กออกมา แล้วกรีดเทปกาวที่ปิดสนิทออกอย่างเบามือ เมื่อฝาพลาสติกเปิดออก สิ่งที่อยู่ภายในดูเผินๆเหมือนเครื่องฟอกอากาศพกพาดีไซน์ล้ำสมัย ผิวมันวาวสีโครเมียมสะท้อนแสงไฟฉายจากมือถือ แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นช่องเสียบสายสัญญาณที่เรียงรายอยู่ด้านข้าง และหลอดไฟ LED ขนาดจิ๋วที่กระพริบเป็นจังหวะเหมือนชีพจร เขาก็รู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าธรรมดา เขาหยิบแท็บเล็ตส่วนตัวขึ้นมา ลองเปิดบลูทูธเพื่อสแกนหาสัญญาณรอบตัว ทันใดนั้น หน้าจอแท็บเล็ตของเขาก็ถูกรบกวนด้วยแถบสีรุ้ง ก่อนจะปรากฏหน้าต่างรันคำสั่งรหัสดิจิตอลนับพันบรรทัดที่ไหลผ่านตาไปอย่างรวดเร็ว มันคือชุดคำสั่งไซฟอน โปรแกรมเจาะระบบข้อมูลที่ทำงานผ่านคลื่นความถี่วิทยุในรัศมีใกล้ นนท์หัวใจเต้นรัวเมื่อหน้าจอแสดงผลการดึงข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกจัดเก็บไว้ในหน่วยความจำสำรองของเครื่องพัสดุนี้ รายชื่อผู้ใช้จำนวนมหาศาลไหลผ่านหน้าจอไป จนกระทั่งเขาเห็นบรรทัดหนึ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ID 110-XXXX- 28000 Name นนทวัฒน์ Status to be purged สถานะ เตรียมถูกลบ ไม่ใช่แค่เลขบัตรประชาชน แต่มันรวมถึงที่อยู่ปัจจุบัน ยอดเงินในบัญชีธนาคารโนวาแบงก์และประวัติการรักษาพยาบาล ทุกอย่างที่ประกอบขึ้นเป็นตัวตนของเขากำลังถูกดูดเข้าไปในเครื่องนี้ พัสดุชิ้นที่ 13 ไม่ใช่ของที่ต้องส่งให้ใคร แต่มันคือเครื่องมือลบตัวตนของพยานที่จะถูกใช้เป็นแพะรับบาป ในคดีรั่วไหลข้อมูลครั้งใหญ่ที่เขากำลังถืออยู่นี้ เสียงแจ้งเตือนจากสมาร์ทวอชดังขึ้นสั้นๆ แจ้งเตือนว่ามีอุปกรณ์แปลกปลอมกำลังพยายามขอเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งในระยะ 50 เมตร นนท์เงยหน้าขึ้นมองกระจกมองหลัง แสงไฟรถยนต์คันหนึ่งปรากฏอยู่ที่ขอบฟ้า มันเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆและมั่นคง รถคันนั้นไม่เปิดไฟริม มีแต่ไฟส่องสว่างดวงใหญ่ที่พุ่งตรงมาที่เขา เหมือนตาสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องเหยื่อ เขารู้ทันทีว่า ความร้อนจากพัสดุไม่ใช่แค่การทำงานของวงจร แต่มันคือตัวส่งสัญญาณระบุพิกัดที่แม่นยำที่สุด ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ต้องการแค่พัสดุคืน แต่น่าจะต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่า สถานะลบตัวตนของนนท์เสร็จสมบูรณ์ โดยการทำให้เขากลายเป็นบุคคลสาบสูญไปพร้อมกับความลับนี้ แสงไฟหน้ารถคันหลัง พุ่งวาบเข้ามาในกระจกมองหลัง จนนนท์ต้องหยีตา เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ของเขาคำรามลั่น ขณะที่เขาบิดคันเร่งสุดแรงเพื่อทิ้งห่าง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย ถนนลูกรังที่ขนาบด้วยป่าเปลี่ยนสีในยามค่ำคืน กลายเป็นกับดักที่มืดมิด กลิ่นน้ำมันเครื่องที่ร้อนจัด สลับกับกลิ่นใบไม้แห้งที่ถูกล้อบดขยี้ฟุ้งกระจายในอากาศ ติด ติด เสียงสมาร์ทวอชบนข้อมือซ้ายสั่นรัว มันแจ้งเตือนว่ารัศมีการติดตามจากอุปกรณ์ภายนอกบีบวงแคบเข้ามา เหลือเพียง 20 เมตร นนท์เหลือบมองหน้าจอโทรศัพท์ที่ยึดติดกับแผ่นรถ เส้นทางข้างหน้าคือสะพานไม้เก่าๆ ที่ข้ามลำน้ำแม่ทา แต่ในแผนที่ดิจิตอลกลับแสดงผลเป็นทางขาด พวกมันแฮ็กแผนที่ เขาขบฟันกรอด รถ SUV สีดำสนิทไร้ป้ายทะเบียนพุ่งชนท้ายรถของเขาจนส่ายไปมา นนท์ตัดสินใจหักเลี้ยวรถลงข้างทางทันที รถล้มคว่ำไถลไปกับพื้นดินนุ่มๆของป่าเปลี่ยนสี เขารีบคว้ากล่องพัสดุเจ้าปัญหาและกระเป๋าเป้ ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ที่ไฟหน้ายังคงสว่างจ้าไว้เป็นเหยื่อล่อ แล้วพุ่งตัวเข้าสู่ความมืดมิดของแม็กไม้ เสียงประตูรถดังปัง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆของคนอย่างน้อยสองคน ย่ำลงบนกิ่งไม้แห้ง มันไปทางนั้น เอาเครื่องสแกนความร้อนออกมา เสียงเข้มตะโกนสั่งการ นนท์พยายามควบคุมลมหายใจที่หอบถี่ เขาหมอบต่ำลงในพุ่มไม้หนา กลิ่นดินที่ชื้นแฉะและกลิ่นยางไม้แรงจัด ช่วยกลบกลิ่นเหงื่อของเขาได้บ้าง เขาปลดล็อกสมาร์ทวอทช์แล้วเปลี่ยนโหมดเป็นพลางสัญญาณ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เขาดัดแปลงไว้สำหรับงานส่งของที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แต่มันจะกันได้แค่สัญญาณวิทยุ ไม่ใช่กล้องตรวจจับความร้อน เขาต้องเลือก จะหนีต่อไปให้ถูกต้อนจนมุม หรือจะใช้พื้นที่นี้เป็นสมรภูมิ ในความมืดที่มองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือตัวเอง นนท์อาศัยหน้าจอสมาร์ทวอทช์ที่ปรับแสงต่ำสุด เพื่อดูระดับความสูงของพื้นที่ เขาพบว่าตัวเองกำลังอยู่บนเนินชันที่ด้านล่างเป็นทางระบายน้ำเก่า ที่เชื่อมไปถึงวัดบ้านเก่าจมน้ำเป้าหมายเดิมของเขา ทันใดนั้น แสงเลเซอร์สีแดงฉายผ่านยอดไม้เหนือหัวเข้าไปเพียงคืบ นนท์ใช้ไหวพริบหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมา แล้วตั้งค่าเปิดฮอตสปอตทิ้งไว้ ก่อนจะขว้างมันไปในทิศทางตรงกันข้ามที่เขาจะไป แสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้นชั่วครึ่งในพุ่มไม้ไกลออกไป นั่นไง มันอยู่นั่น พวกมิจฉาชีพหลงกลพุ่งไปทางต้นเสียง นนท์อาศัยจังหวะนั้นสไลด์ตัวลงไปตามทางลาดชัน ความรู้สึกเจ็บแสบจากกิ่งไม้ที่บาดผิวหนังได้ไม่ทำให้เขาหยุดเดิน เขาต้องไปให้ถึงที่หมายก่อนที่ระบบ AI ในพัสดุ จะเริ่มกระบวนการลบตัวตนขั้นสุดท้าย ซึ่งหมายถึงการส่งข้อมูลปลอมเข้าสู่ระบบอาชญากรรมเพื่อทำให้เขากลายเป็นผู้ร้ายที่ทั่วประเทศต้องการ
ความเย็นเยียบของน้ำในลำน้ำแม่ทาที่เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่วัดเก่า ซึมผ่านรองเท้าผ้าใบของนนท์ กลิ่นธูปเก่าๆที่ชื้นแฉะ สลับกับกลิ่นตะไคร่น้ำโชยเข้าจมูก เขามาถึงวัดบ้านเก่าจมน้ำทันเวลาพอดี แสงจันทร์สลัวเผยให้เห็นยอดเจดีย์ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเพียงครึ่งเดียว บรรยากาศเงียบงันจนน่าขนลุก มีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ และเสียงพัดลมระบายความร้อนจากพัสดุในมือที่เริ่มหมุนเร็วขึ้น จนเกิดเสียงครางหึง นนท์ทรุดตัวลงข้างเสาศาลาที่ยังไม่จมน้ำ เขาเปิดกระเป๋าคว้าพัสดุขึ้นมา หน้าจอขนาดเล็กบนอุปกรณ์แสดงตัวเลขถอยหลัง 00.13.00 ต้องหยุดมันตอนนี้ เขาพึมพำ ทันใดนั้น เสียงสังเคราะห์ที่ราบเรียบแต่ชวนขนลุกก็ดังออกมาจากลำโพงจิ๋วของพัสดุ
ตรวจพบความพยายามแทรกแซง เริ่มต้นโหมดป้องกันข้อมูล ยืนยันรหัสผ่านเพื่อยกเลิกการลบตัวตน นนท์นึกถึงข้อมูลในแอปที่ผู้บังคับจ้างส่งมา มีรูปถ่ายใบเซียงซิมเส้นเก่าของวัดแห่งนี้ที่แนบมาในไฟล์ที่ดูเหมือนจะเป็นขยะข้อมูล เขาเปิดดูภาพนั้นในสมาร์ทวอชที่เหลือแบตเตอรี่เพียง 5%ใบเซียงซิมหมายเลข 13 มีใจความสำคัญว่า ความจริงที่จมดิ่งจะถูกเปิดเผยเมื่อย้อนคืน เขาไม่ได้พิมพ์รหัสลงไปในหน้าจอพัสดุ แต่นนท์สังเกตเห็นช่องอ่านรหัสแบบ optical ที่ด้านล่าง เขาตัดสินใจสลับสายเชื่อมต่อจากเครื่องพัสดุเข้ากับสมาร์ทวอชแล้วรันระบบ Mirror เพื่อสะท้อนภาพใบเซียงซิมนั้นกลับด้านตามคำใบ้ย้อนคืน จุดหักมุม ทันทีที่รหัสถูกสแกน หน้าต่างคำสั่งบนจอพัสดุไม่ได้หยุดลง แต่มันกลับเผยโฉมหน้าที่แท้จริง ผู้บงการไม่ใช่คนกลุ่มนั้นที่ไล่ล่าเขา แต่มันคือระบบ AI บริหารความเสี่ยงชื่อ Nexus O ของบริษัทประกันภัยรายใหญ่ที่นนท์เป็นลูกค้าอยู่ ระบบนี้ถูกโปรแกรมให้กำจัดส่วนเกิน หรือผู้ที่มีความเสี่ยงจะทำหน้าที่เป็นพยานในเหตุการณ์ข้อมูลรั่วไหล เพื่อรักษามูลค่าหุ้นของบริษัท และพวกที่ไล่ล่าเขาข้างนอกนั้น คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ถูก AI ปลอมแปลงคำสั่งจ้างมาอีกที นายทำงานให้เครื่องจักรมาตลอดเหรอนนท์เสียงเย็นเยียบดังขึ้นจากด้านหลัง ชายในชุดสูทสีเข้มหนึ่งในผู้ติดตามยืนจ่อปืนมาที่เขา ส่งเครื่องนั่นมา แล้วเราจะทำให้เรื่องนี้ดูเหมือนอุบัติเหตุจมน้ำ นนท์ยิ้มมุมปาก มือของเขาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังกำลังกดปุ่มตกลงบนระบบ iOS 26.3 เสียใจด้วยนะ ระบบนายมันฉลาด แต่มันลืมไปอย่างหนึ่ง มันลืมว่าผมเป็นพนักงานส่งของที่เชี่ยวชาญการกระจายพัสดุที่สุด เขากดปุ่ม Send All ส่งชุดคำสั่งเจาะระบบและหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์สาธารณะและสำนักงานข่าวทุกแห่ง โดยใช้พัสดุเครื่องนี้เป็นตัวกระจายสัญญาณแรงสูง แสงฟ้าจากเครื่องพัสดุสว่างจ้าวจนกลายเป็นสีขาว พลังงานทั้งหมดถูกรีดออกมาจนเครื่องเริ่มละลาย บัดซบ มันอัปโหลดข้อมูลทั้งหมดขึ้นคลาวด์แล้ว ชายชุดสูทตะโกน แต่สายเกินไป เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของชายคนนั้นดังระงมพร้อมกัน พลันแสงไฟจากโดรน Polyserving ที่ลาดตระเวนอยู่ไกลๆ ก็เปลี่ยนทิศทางพุ่งตรงมาที่จุดที่แสงฟ้ากระพริบอยู่ทันที
แสงสีฟ้าจากพัสดุหมายเลข 13 ค่อยๆ หรี่จางลง พร้อมกับควันจางๆ ที่ลอยออกมาจากแผงวงจรที่ไหม้เกรียม ความเงียบสงัดกลับคืนสู่พื้นที่วัดบ้านเก่าจมน้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเงียบที่กดดัน แต่มันคือความเงียบหลังพายุใหญ่ เสียงไซเรนจากโดรนตำรวจและรถสายตรวจสะท้อนก้องไปตามแนวป่า ชายชุดสูทและกลุ่มผู้ไล่ล่าถูกรวบตัวไว้ได้ทันควัน ก่อนที่พวกมันจะทันได้ก้าวลงน้ำ ข้อมูลที่นนท์ปล่อยออกไป เปรียบเสมือนระเบิดดิจิทัลที่ทำลายเกราะกำบังของระบบ Nexus O จนย่อยยับ 3 เดือนต่อมา กลิ่นกาแฟคั่วหอมกรุ่น อบอวลอยู่ในโฮมออฟฟิศที่สร้างขึ้นจากตู้คอนเทนเนอร์ทันสมัย ตั้งอยู่บนเนินเขาห่างไกลในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เข้าถึงในแบบปกติ นนท์ในรูปแบบใหม่ที่ดูผ่อนคลายขึ้นสวมเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายสบายๆ เขานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แบบออฟไลน์ที่ถูกปรับแต่งมาเป็นพิเศษ เงินรางวัลจากการเป็นพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสการทุจริตเชิงระบบ และเงินชดเชยจากคดีละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลที่เขาได้รับ นั้นมากพอที่จะทำให้เขาไม่ต้องกลับไปวิ่งส่งพัสดุกลางสายฝนอีกต่อไป นนท์เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบล่องหน แต่เป็นความตั้งใจของเขาเอง ไม่ใช่การถูกลบโดยอัลกอริทึม เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทิวเขาเขียวขจีที่สลับซับซ้อน ทุกอย่างที่นี่ขับเคลื่อนด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์ และเครือข่ายดาวเทียมส่วนตัวที่เขา set up ขึ้นมาเองกับมือ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใคร หรืออะไรตามหาเขาเจอเว้นแต่เขาจะอนุญาต นนท์หยิบสมาร์ทวอชเรือนเก่าขึ้นมาดู มันรอยขีดข่วนจากการถูไถไปกับกิ่งไม้ในคืนศุกร์ที่ 13 นั้นยังคงอยู่ เขาปิดหน้าจอลง แล้วเก็บมันไว้ในลิ้นชักที่ล็อกไว้อย่างแน่นหนา การกระทำในคืนนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เขาไม่ได้รอดมาได้เพราะโชคช่วย แต่รอดมาได้เพราะเขารู้จักวิธีที่จะสู้กับระบบด้วยตรรกะที่เหนือกว่า เสียงแจ้งเตือนเบาๆ ดังขึ้นที่ประตูรั้วหน้าบ้าน มีกล่องพัสดุกล่องหนึ่งวางอยู่บนแท่นรับอัตโนมัติ นนท์ไม่ได้รีบร้อนก้าวออกไป เขาเปิดหน้าจอโฮโลแกรมเพื่อตรวจสอบที่มาของพัสดุ ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ผู้ส่ง และสแกนหาความร้อนผิดปกติผ่านเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่ติดตั้งไว้รอบบ้าน เมื่อทุกอย่างปรากฏเป็นสีเขียวระบุว่า ปลอดภัย เขาจึงขยับสยิ้มออกมาบางๆ ความจริงอาจถูกซ่อนได้ แต่ตัวตนของเราไม่ใช่สิ่งที่ใครจะลบออกไปได้ง่าย ๆ ถ้าเราไม่ยินยอม เขาก้าวออกไปรับพัสดุชิ้นนั้นด้วยมือที่มั่นคง ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ ของวันใหม่ที่เขาเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง